คุณหมอ แฟนผมเป็นไงบ้าง
คุณหมอคะ ฉันว่า เราควรตรวจร่างกายให้ละเอียดกว่านี้นะคะ
แฟนคุณ แค่ไอนิดหน่อยครับ
คำสั่งของกู เข้าใจไหม ไป ขึ้นรถ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เพราะผมไม่อยากมีปัญหา ผมเลยไม่ได้ช่วยผู้หญิงคนนั้น เชิญครับ คุณตำรวจมาผมเรื่องอะไรเหรอครับ เชิญได้ก่อนครับ
คุณเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ คุณคะ คุณคะ คุณเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยเห็นครับ แต่ เขาดูเป็นเด็กดีนะ
คุณคะ ถ้าคุณเคยเห็นเขาเนี่ย คุณก็บอกฉันมาเถอะนะคะ ผู้หญิงในรูปเนี่ย เขาชื่ออีฟ ตอนนี้เขาหายตัวออกจากบ้านไป2 สัปดาห์แล้ว พ่อแม่เขาเป็นห่วงเขามากด้วย ฉันได้ข่าวมาว่าแฟนของเขาเนี่ยเป็นพวกโรคจิต ชอบทำร้ายร่างกายนะคะ
ฟังดูแย่มากเลยนะครับ
คุณคะ ฉันรู้มาว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามานัดพบคุณหมอที่นี่ คุณลองนึกดูดีๆอีกรอบได้ไหมคะ เผื่อคุณจะนึกขึ้นได้ นะคะ คุณ ฉันขอร้องล่ะ
ผมไม่อยากเข้าไปยุ่งกับเรื่องวุ่นวายพวกนี้ ผมเลยเลือกที่จะโกหก ผม ไม่เคยเห็นครับ โทษนะครับคุณตำรวจ ตอนนี้ผมเสียเวลาไปมากแล้ว ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว เชิญคุณออกไปก่อนนะครับ ผมต้องดูคนไข้ต่อ
ค่ะ ขอโทษที่รบกวนนะคะ
ว.1 เรียกว.2 ซอยโพธารามมีอุบัติเหตุ
ได้ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ พอดีแถวนั้นมันบ้านผม
นี่ มันเกิดอะไรขึ้นอะ
มีเด็กนักเรียนผู้หญิงถูกรถชนที่ซอยโพธาราม
บอกมึงทำไมมึงไม่เชื่อฟังกูเลย บอกมึงนี่
นี่ พวกคุณมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
อ้าว บังเอิญจังเลยนะครับคุณหมอ เจอกันอีกแล้วนะ ก็อย่างที่เห็นแหละครับ อีฟมันขับรถประมาทไม่ทันระวัง ได้ขับรถชนโดนคนครับ ใช่ไหมอีฟ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนทำเองค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหน ผมถามว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหน
พ่อคะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูไม่เป็นไรแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้นี่ถ้าหนูวิ่งช้ากว่านี้อีกหน่อยเนี่ย หนูคงโดนพี่ผู้ชายคนนั้นชนตุยแน่เลยอะ
ออน ลูกพูดว่าอะไรนะ คนที่ขับรถเฉี่ยวลูกนี่ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นหรอ
เปล่าค่ะ คือผู้ชายคนนั้นต่างหาก
ไอ้ชั่วเอ้ย ออน รอพ่อแป๊บนะเดี๋ยวพ่อมา เพราะความขี้ขลาดของผม ทำให้ผมเกือบเสียคนที่รักที่สุดไป อาจเพราะว่าลูก มันจึงทำให้ผมมีความกล้า คุณตำรวจครับ คุณจับผิดคนแล้วครับ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เป็นคนขับ ผู้ชายคนนี้ต่างหากที่เป็นคนขับ
นี่คุณกำลังพูดอะไรอยู่ครับคุณหมอ อีฟเขาก็สารภาพไปหมดแล้ว
นั่นเป็นเพราะว่า มึงบังคับเขาต่างหาก ไอ้สารอะไรเว้ย กูรู้เรื่องหมดแล้ว
นี่มึงมีหลักฐานอะไรฮะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ พวกคุณใจเย็นก่อนนะคะ คุณมีหลักฐานหรือเปล่า
มีสิครับ หน้าบ้านผมมีกล้องอยู่ บันทึกไว้หมดแล้ว
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้อะ